อ่ะ
อ่าวันนี้มาร่วมงานคู่กัน
หลังจากที่ไม่ได้เจอแฟนๆมานานเป็นไงบ้างคะ
ครับ
ก็รู้สึกดีครับผม แล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้าง เป็นทางการพอสมควร
ใช่ใช่
เราก็รู้สึกว่าผมมาทำตัวไม่ถูก
เก่งเกรง
ใช่เกร็งๆ เพราะว่าแบบต้องเราต้องประกอบคำให้สวยกว่าเขาอะครับผม
วาย
อืม
เพราะเขาพูดก่อนไง
อืม
เดี๋ยวเราดู drop ไม่ได้ไม่ได้ไม่
อืม
อ่าไม่ได้
ได้
จริงๆเขินมาต้องมา
ไม่ได้
ไม่ได้
นั่งเล่าชีวิตตัวเองไงเออเพราะการนี้ออกงานก็อีเวนต์ก็สดใสแต่นี่คือต้องมานั่งเล่าชีวิตความยากลำบาก
ไม่เขินนะ
ไม่เขินนะ เพราะว่าก็ก็เป็นประวัติของเราเป็นชีวิตเรานะว่าเราผ่านอะไรมา แล้วก็
ใช่ครับผม
อยากให้ทุกคนอย่างน้อยๆฟังไปถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องทำตามอะไรเงี้ยมันเป็นแบบไม่รู้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีหรือไม่ดีแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการใช้ชีวิตนะฮะอืม
อืม ครับผม
แล้วพอหลังจากนี้มันจะต้องใช้ชีวิตไงต่อไปเพราะว่าในเมื่อมันเข้าได้เข้ามาทำงานในอาชีพนี้แล้วแต่ละคนมองยังไงบ้าง
มองไหมมอง มองอนาคต
ก็สู้ต่อไปครับ พยายามต่อไป พัฒนาตัวเองต่อไปครับผม แล้วก็ พยายามที่จะ ทำทำผลงานออกมาให้มันดีอะครับผม ใช่ครับ
อืม
น้องมีนว่าไงฮะ
ครับก็อ่ะถามอะไรนะโทษที
แต่ว่า
มี
อ่า
ต่อจาก
มอง
อนาคตวาง
นี้
อนาคต
อนาคต
อ๋อ
ยังไง
ต่อยังไง
อนาคตก็ ก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะเนาะเราก็เชื่อว่าเราก็ยังพัฒนาตัวเองไปได้อีกไกลอะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนคอยอยู่ติดตามความสามารถที่พัฒนาขึ้นไปของเราเรื่อยๆแล้วกันฮะ
อืม
ก็นั่นแหละฮะอยากเป็นนักแสดงที่ดีต่อไปเรื่อย
ตลอดเส้นทางที่มันแบบผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยมันมีความทรงจำอะไรบ้างอะ
ๆอืม
ที่ทำให้แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าแบบเออแบบวงการนี้มันแบบน่าอยู่สำหรับเรา
เจอเพื่อนร่วมงานดีครับ
ยากไปหรอ
ยากยาก
ยากหรอ
เราประทับใจอะไร
ยากมาก
ยากไปหรอยากไปหรอ
เราประทับใจอะไรในการทำงานในวงการละอ่า
เออ
เออเออ
มาก
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวแปลเป็นซับเป็นซับ
เพื่อนร่วมงาน
เออ
ก็ทุกๆคนที่เราเจออะครับทุกทุกอย่างมันใหม่สำหรับเราอยู่แล้วอะครับ
ครับ อืม
การทำงานทีมงานเพื่อนร่วมงานแฟนคลับครับผมมัน
อืม
ครับ
คืออะไรที่ดีมาก
ครับแต่ก็อย่างอย่างที่บอกนะถ้าพูดถึงความทรงจำสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบยังอยู่ในวงการถึงทุกวันเนี้ยก็เพื่อนร่วมงานก็เป็นหนึ่งอย่างนะ
อืม
ช่วงแรกๆที่อยู่ในวงการบันเทิงอ่ะเอาจริงๆค่าตัวมันไม่ได้เยอะเลยอ่ะค่าตัวมันน้อยมากแล้วก็
อืม
เล่นถ่าย สามสี่ เดือนได้เงินนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่การที่เราได้ไปอยู่ที่กองอ่ะเหมือนการที่เราได้ไปเจอเพื่อนไปแบบไปเล่นกับเพื่อนไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นแรกๆที่ช่วยกันดึงดึงผลักดันกันขึ้นมาจนถึงทุกวันเนี้ยครับแล้วทุกทุกคนก็แบบแยกย้ายกันไปเติบโตในเส้นทางของตัวเองแล้วสุดท้ายพอวันหนึ่งที่มันกลับมาเจอกันอ่ะมันก็เป็นเหมือนการแบบรวมรวมกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเราว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันดีอีกเรื่องหนึ่งในวงการบันเทิงนะสุดท้ายวงการบันเทิงมันแคบอ่ะทุกคนมันก็
รู้จักกันหมด
รู้จักกันแล้วก็เคยผ่านตาเคยร่วมงานกันมาหมดอะฮะ
ครับผม
รวมถึงแฟนๆที่เขา
ใช่ใช่รวมถึงแฟนๆก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ดีอยู่แล้วแหละเพราะว่า โอ้โหมันไม่มีไม่มีใครคนไหนที่จะมีโอกาสได้เห็นภาพที่แบบเรายืนอยู่แล้วมีคนมาล้อมเรามีคนมา
ให้กำลังใจเรา
คุยกับเราให้กำลังใจเราเนี่ยมีคนมาสัมภาษณ์เราขนาดเนี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งภาพความทรงจำที่ที่ดีมากๆในฐานะนักแสดงคนหนึ่งอะครับ
อย่างวันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าแฟนๆก็ยัง
เหนียว
ยัง
เหนียว
แน่
อยู่ในเรือของเรา
แน่น
ยังล่องไปพร้อมกับเราเรารู้สึกยังไงบ้างว่าเขายัง ไปกับพร้อมมีกับแฟน
ก็รู้สึกดีใจครับผม เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีผลงานที่แบบเป็นคู่ที่แบบเป็นการแสดงอะ ก็กี่ปีแล้วนะ ก็ปี
สัก
ปีสองปีแล้ว
สองปีได้แล้ว
แต่เขาก็ยังอยู่กับเราคอย support ทุกทางเดินที่เราเลือกที่จะเดินครับผม
ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับผมก็ขอบคุณมาก
ครับ
ๆ ครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคนครับผมก็อยู่ด้วยกันมาจนผมเริ่มผมหงอกขึ้นนิดหน่อยแล้ว
เราต้องกบนะ
ต้องสี
เป็นสีผิว
เออล้อเล่นล้อเล่นก็ก็ดีใจนะก็ไม่รู้อ่ะคนคนมันดีมากๆที่แฟนแฟนคลับคนหนึ่งแบบรักเราชอบเราแล้วก็ติดตามเรามานานขนาดเนี้ยผ่านวันต่างๆทั้งแบบดีไม่ดีอะไรมาด้วยกันก็ดีใจที่ทุกคนอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ครับผม
อย่างวันนี้มันวันพิเศษของ
วันนี้วันเกิดค่ะ
เอ
ครับ
อ
อายุครบยี่สิบห้า
ผม
อ่ะ
ขวบ
ยี่สิบห้าขวบ
ครับผม
เป็นเพศไหม
ก็ เบญจเพสครับ แต่ก็คิดเสียว่า ผมว่าตอนนี้ก็น่าจะเบญจเพสทั้งประเทศอะครับผม
<laughs>
อย่างน้อยผมก็มีเพื่อนร่วมเบญจเพสเยอะ
ทำใจให้ชิน
ครับ
ครับผม แต่ก็ขอให้ทุกอย่างมันผ่านไปด้วยดีอะครับผม เรื่องโควิดมันก็ สอง ปีแล้วอะครับ ก็อยากจะ
ครับ
อยากให้มันหายไป แล้วได้กลับมาทำงานอย่างเต็มที่ ได้เจอคน
อืม
ได้เจอแฟนคลับ ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม ใช้ชีวิตปกติซัน กันสักทีอะครับผม อันนี้คือคำอธิษฐานวันเกิดแล้วกันครับ
อืม
ใช่ครับผม
อืม
อะไรอย่างน้องมีนน้องมีนจะอวยพรอะไรพี่แปนบ้าง
เอามีไว้พอที่แบบ
อ่ะอ่ะ
ก็จริงๆก็อวยพรไปแล้วนิดหน่อยแต่ออกสื่อก็เขินนิดนึงก็
อืม
<laughs> ก็ขอให้เอ่อขอให้พี่แปนได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ
ครับ
ได้เจอคนดีๆเพื่อนร่วมทางดีๆได้งานดีๆปังๆมีแบบมีคนรักเยอะๆก็เยอะอยู่แล้วแหละแต่ขอให้มีคนรักเยอะๆเยอะๆไปเรื่อยๆ
ครับผม
อย่างพี่แปมแบบปีเบญจเพสนี้มีแบบมีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นบ้างอะคะ
มีความกลัวไหมหรือว่า
โอ้โฮไม่
เออ
ๆผมเพิ่ง
ยังไง
เพิ่งเบญจเพสได้ เนี่ย วันนี้เองครับ
วัน
ยังยัง
เริ่มสตาร์ท
นี้
ยัง
วันนี้
จริงๆเรากลัวไหมเรากลัวไหม
เออ
หรือต้องทำบุญมะ
คะหลายคนก็จะเจอนู่นนี่นั่น
ก็ กังวลครับผม แต่ว่าเราเป็นคนที่เราทำบุญอยู่แล้วอะครับผม
เออ
อืม
เราเป็นคนทำบุญกับสัตว์ ทำบุญกับอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ไหว้พระอยู่แล้วครับผม
อืม
แต่ก็มีไปถามคนอื่นว่า เฮ้ย ตอน พี่ ตอนที่พี่ ยี่สิบห้า เป็นอะไรหรือเปล่า
อื ม
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า ก็ ก็
ก็ก็มีก็
ก็ ก็ก็มี ก็มีนะ
ก็มี
แต่สุดท้ายแล้ว ก็คือเราต้องใช้ชีวิตในความไม่ประมาทอะครับผม
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะแบบระมัดระวังตัว
รใช่ครับระมัดระวังตัวเองพอสมควรครับผม
อืม
แต่บางคนเขาก็บอกว่ามันจะเป็นเบญจเพสบางทีก็เป็นเบญจเพสดีรับทรัพย์รับอะไรอย่างเงี้ย
จะดี
สาธุครับ
ไม่ใช่
ขอให้เป็นอย่างนั้นสาธุ
ขอโทษขอโทษ
ขอให้เป็นอย่าง
ครับ
อ๋อเหรอ
นั้น
แต่บางคนก็บอกว่าเบญจเพสตอน ยี่สิบสี่ เราอาจจะผ่านไปแล้วก็ได้
อืม
เบญจเพสแต่ละคนไม่เท่ากันอะไรประมาณนี้ครับ
อ่
อะไรจริง
จริงๆเรา
า
ตอนยี่สิบสี่เรามีอะไรไหมพี่
เออ
ก่อนหน้าเนี้ย
ก็โควิดไงครับพี่
อ่ะอันนั้นมันทั้ง
ทั้งประเทศแล้ว
อันนั้นมันทั้งประเทศลูก
ไม่ ๆ ๆ ไม่มีอะไรครับผม ก็มีแค่
เออ
ยังไม่เจออะไรเนาะ
มีแค่เจ็บ เจ็บใจเรื่องบ้านนิดหน่อยครับผม
อ่า
กว่าจะเสร็จอะไรพวกนี้ครับผม
อืมให้ของขวัญอะไรพี่แปนค่ะ
ให้ไปแล้วครับเขายังไม่ได้แกะเดี๋ยวรอเขาแกะก่อน
กล่องเท่านี้
จริงเหรอ
โอ้
กล่องใหญ่
จริงเหรอ
ยไม่ได้แก่เราเขา
มากนะ
เอ้ย
แก่
ใช่
ไม้ด่างเหรอ
เพิ่งให้เมื่อกี้ไง
ไม่ด่าง
ไม้ด่างเหรอ
ไม่ใช่
กล้วยด่าง
ไม่ใช่
เออ
แต่มั่นใจว่าของขวัญที่ที่เราให้เขาจะชอบ
แน่นอนนะครับผมผมเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาต้องได้ใช้
เฮ้ย
อืม
ในทุกๆวัน
อ๋อ
นี่ เหมาะกับเขามากๆผมบอกเลยและบอกอย่างหนึ่งนะครับใบรับประกันอยู่ในกล่องนะ
โอเค
เฮ้ยมีมารับประกันด้วยอ่ะ
แสดงว่าเป็นของใช้
ไม่
เออ
ไม้ด่างอันนี้มีใบ
คือ
ของใช้
ไม่ด่าง
รับประกัน
คือเราดีล
ทำไมมามาบอกงงมาบอกกันตรงนี้ทำไม
กล้วยด่าง
คือเราดีลกันไปแล้วว่าอย่างปีแรกอะเราแกล้งกันไง
อ่า
เออแรกๆพวกเราชอบซื้อของแบบแกล้งกัน
ใช่สุดท้ายแล้วแบบมันไม่ได้ใช้จริงเราก็เลยดีลว่าเอ้ยต่อจากเนี้ยเราให้กันให้ของกันดีๆเถอะ ประมาณนั้นครับ
<laughs>
แสดง
ผม
ครับ
อันนี้รู้รู้ไหมคะได้บอกไหมว่าเอ้ยเราอยากได้อะไรเลยเขาเลยซื้อให้
อยากได้อะไร
ไม่ไม่มีบอกครับผม ไม่มีบอกครับ
แปลว่า
ไม่มีฮะ
แปลว่าเซอร์ไพรส์เลยอันนี้
แต่รู้ใจกัน
อ๋อไม่รู้ด้วยครับเดาฮะ
ใช่ครับผม
เดา
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่ารู้ใจหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูครับ
อืม
ครับ
ผม
จริงๆเหมือนแบบว่ามีทั้งคู่เหมือนเริ่มแบบเปิดตัวว่ามีคนคุยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวกระแสคู่จิ้นมันจะแบบ drop ลงไปไหมยังไงบ้างตอนนี้
อืมยังไงเดียก็
ผมว่าอันนี้มันอยู่ที่ความคิดของแต่ละคนนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าเฮ้ยเขาต้องรักเรานะ
อืม อืมเราบังคับใครไม่ได้นะ
หรือว่าเขาจะเกลียดเรานะเขาต้องเขาจะด่าเราเขาห้ามด่าเราคือผมว่าด้วยความที่เราเป็นบุคคลสาธารณะอะครับผม
อืม อืม
เราขายความสาธารณะไปอะครับ เราก็ต้องยอมรับณตรงนั้นว่าโอเคมีคนไม่ชอบเราแบบนี้นะ
อืม ใช่
มีแต่เอ๊ยแต่อีกคนหนึ่งก็โอเคคนหนึ่งชอบผมผมว่ามัน เราต้องปรับตัวแล้วก็ทำความเข้าใจอะครับ
สุดสุดท้ายเราเชื่อว่าถ้าแบบคนรอบตัวเราเพื่อนร่วมงานเราโอเคทุกคนโอเคแล้วก็คนที่ยังรักเราชื่นชอบเราในแบบที่เราเป็นเรามันก็ยังมีอยู่แบบนั้นเราว่ามันก็เป็นสิ่งที่โอเคมากๆครับ
แต่ขอถามพี่แปนครับความสัมพันธ์ของพี่แปนกับพี่จีน่านี่คือแบบอยู่ในสถานะ
แฟนกับใครนะครับ
กับพี่จีน่า
อ๋อไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกันแล้วครับผม
เคยคุยกันก่อนหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับเคยคุยกันอยู่ช่วงหนึ่งครับผมแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีการติดต่อกันแล้วครับมานานพอสมควรเลยครับผม
แล้วอย่างนี้ ครับคือตอนนี้ก็คือเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันเลย
ใช่ใช่ครับผมก็เป็นคนรู้จักกันครับ ขอบคุณ